สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะจะบอกว่าทำข่าวไอทีเนี่ยเห็นอนิจจังได้ชัดเจนมากเลย เพราะว่าหลาย ๆ บริการที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนี้นะคะ มีเกิดและมีดับเร็วมาก และในเดือนตุลาคมปี 2015 ปลายเดือนแบบนี้ เป็นจุดดับของ Socialcam ซะแล้วล่ะค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีกระแสกันมาอย่างตลอดเลยค่ะว่าแอปถ่ายวิดีโอโซเชียลชื่อดังอย่าง Socialcam ปิดตัวลงซะแล้ว แอปนี้ดันให้คนธรรมดากลายเป็นเน็ตไอดอลได้มาก็นักต่อนัก ส่วนจะด้านบวกหรือลบก็ขึ้นอยู่กับว่าคนเหล่านั้นเอาอะไรมาโชว์ให้เราดูเนาะแรกสุดเขาตีจุดอ่อน Instagram ที่ตอนนั้นยังโพสต์รูปได้แค่อย่างเดียว แต่เมื่อคู่แข่งหันมาปรับตัว หันมาเน้นถ่ายและแชร์คลิปวิดีโอได้ ก็ทำเอาแอป Socialcam หงอยอยู่เหมือนกันค่ะ อีกส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากตัว Application เองที่ไม่ได้เน้นเรื่องของความปลอดภัยมาก ปล่อยให้มีการปลอม ID ผู้ใช้ได้ง่ายไปสักหน่อย รวมถึงไม่มีการคัดกรองคลิปที่ไม่เหมาะสมอยู่จำนวนมาก อันนี้ก็เลยเสี่ยงเหมือนกันกับเนื้อหาล่อแหลมควบคุมยากอย่างที่เราเห็นตามหน้าข่าวนะคะ จนมีกรณีถูกถอดออกจากทั้ง iOS และ Android จริง ๆ แล้วซิว่า Socialcam เนี่ยก็สร้างสีสันให้โลกออนไลน์ได้ไม่น้อยนะคะ เช่นวลี
Socialcam ไม่มีอะไรมาก
ที่ทำให้คนไทยมีวลีล้อเล่นกันไปพักใหญ่ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือช่องทางที่ปล่อยให้คนมีของได้โชว์ความสามารถ จนได้ดิบได้ดีเข้าสู่วงการบันเทิงได้ด้วย แต่ก็เป็นตัวอย่างที่น่าเสียดายนะคะว่าโลกยุคไอทีไม่มีอะไรแน่นอน เพราะสนามนี้วัดกันที่ความทันสมัยโดนใจผู้ใช้งานทั้งโลกค่ะ
จริงๆแล้วแยก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ Application นี้มาตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตอนแรกๆเนี่ยคน Follow ประมาณ 3-4 ล้าน Socialcam เนี่ยเรียกว่าเป็น Application ที่แย้ประสบความสำเร็จที่สุดเลยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงสั้นๆก็ตาม มันเป็นสื่อสื่อหนึ่งที่เราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ในสื่อเนี้ยเล่นอะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้ จุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากเพื่อนค่ะ เพื่อนเล่นมาก่อน แล้วเขาก็บอกว่าแย้แกต้องเล่นแกต้องเล่น ปรากฏว่าพอลองเล่นดูค่ะ แล้วก็มีคนกดไลค์เยอะมาก คนคอมเมนต์เยอะมาก เราก็เลยเฮ้ยมีกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อๆไป ตอนหลังมาเนี่ยมันเข้าไม่ได้เลย แล้วก็มีเน็ตไอดอลอีกหลายคนที่มีปัญหาเหมือนแย้ก็คือเข้าไม่ได้ คนที่พัฒนา Application นี้ค่ะเขาหายตัวไปเฉยๆ จริงๆแย้ก็เขียนจดหมายไปหาที่ Socialcam นะคะว่าทำยังไงดีล่ะ account ของฉันมันไม่ active เลย แล้วเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรมา เราก็บอกว่าเราจะให้ค่าตอบแทนเขานะ อะไรพวกเนี้ย แต่เขาก็ไม่สนใจอะค่ะเขาก็แบบไม่ตอบอีเมลกลับมาเลย ปิดตัวไปก็เฉยๆนะ <laughs> แต่ก็คือยังอยากจะให้มี Application ดีๆ แล้วก็สนุกๆแบบนี้ขึ้นมาอีกอะค่ะ
ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้นC3กันค่ะ
Instagram เปิดตัวแอปใหม่ Boomerang เน้นถ่ายวิดีโอคุณภาพสูง เล่นเดินหน้าถอยหลังได้ด้วย Twitter เพิ่มฟีเจอร์ใหม่สร้างโพลแสดงความคิดเห็นได้ Facebook ปรับปรุงการค้นหาเพิ่มระบบแนะนำและค้นหาโพสต์สาธารณะได้แล้ว Line เพิ่มช่องทางการแชทผ่านส่วนเสริมบนเบราว์เซอร์ Chrome
ติดตามข่าวไอทีและรีวิวเทคโนโลยีแบบจัดเต็มผ่าน youtube.com/chatpawi สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ